แต่งหน้าแรงมาก
สวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กับเพื่อนรักที่พลัดพรากคุณแคนค่ะ
ค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็พาคุณแกนมากินวัน
แล้ว ก็
Once upon a time
พี่ซิ ม
there was a long long time ago go go
เพื่อนใหม่ชื่อเอิร์ธ
เออใช่ เพราะว่าเออคนเก่าอ่ะเออคนเก่าได้ลืมพวกเราไปแล้ว
เอิร์ธกับชาติมาเกิด อันนี้เป็นเอิร์ธกับชาติมาเกิด สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ร้านวันนะคะ แล้วคือเมนูเนี่ยมันจะแบบเป็นอันเดียว
เป็นจานเดียวจ้า
ก็คือ ที่จริงพวกเราพวกเราจะแบบมาเลือก มาเลือกแต่แบบเก็บไว้ในใจก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอนับหนึ่งถึงสามอ่ะเราค่อยมาเฉลยกันว่าเราจะเลือกตรงกันหรือเปล่าโอเคเราจะมาตอบพร้อมกันว่าจะกินอะไร เอากล้องเอากล้องลงมา
พูดใหม่สิ พูดอีกรอบหนึ่ง
เอากล้องลงมา
ทำไม
โอเค เดี๋ยวเราจะมาพูดพร้อมกันนะว่าเราจะกินอะไรดี
เราจะกินอะไรคะ
เราจะกิน
หนึ่ง สอง สามข้าวผัดสับปะรด
สดสด
แกพูดจ๋า
เดี๋ยวไหนอ่ะสดสปาเกตตี้
แกพูดจ๋าพูดอีกรอบหนึ่ง
แก เอากล้องลงมา
ทำไม
โอเค เดี๋ยวเราจะมาพูดพร้อมกันนะว่าเราจะกินอะไรดี
เราจะกินอะไรคะ
เราจะกิน
หนึ่ง สอง สามข้าวผัดสับปะรด
สดสดบรรยากาศร้าน
แต่หลุมสิวก็แอบชัด
วันแปลว่า
ก็ชัดอยู่ดีอะแต่ก็ได้อยู่
กาละครั้งหนึ่งค่ะแปลว่ากาละครั้งหนึ่ง
ทำผมปัดปัด
นี่ค่ะ อันนี้เป็นการแต่งหน้าแบบธรรมชาติ ก็คือจะแบบขนตาธรรมชาติ
ธรรมชาติมาก
โอ๊ยแกนะอันนี้เป็นแบบร้านที่ให้ลูกค้าเนี่ยกินแบบกับหัวนะ นี่นะคะ อาหารมาแล้วค่ะ
วันนี้นะคะ เราก็อยู่กับอาหารสุดอร่อยอุ้ยอย่าพูดแทรก
อันนี้ของพี่ซิมเป็น ข้าวผัดสับปะรด
นี่ข้าวผัดสับปะรด
อันนี้ของฉัน
อันนี้ก็คือผัดซีอิ๊ว
แต่ว่าไอ้วันมันจะแย่งกิน
อยู่กับไอ้แกน
แต่คือวันจะแย่งกินอาหารฉัน
วันวันนี้นะคะจะสัมภาษณ์คุณการว่าเราจะไปกินอุ้ยพูดก่อน เราจะไปกินชาไข่มุกที่ไหนดีคะ
ค่ะ มีมีสองร้าน เอา
พูดใกล้ๆไมค์ค่ะไมค์มันไม่ค่อยดัง
เอาไฟ พี่ซิมเอาร้านอะไรอะไทเกอร์สุกาค่ะ
ได้ค่ะ เราจะไปกิน Tiger Sugar ค่ะ คุณการจะเลี้ยงเรา
ไม่
นี่พูดใกล้ๆไมค์บอกว่าเธอจะเลี้ยงฉัน
ฉันรู้สึก ฉันรู้สึกแบบแปลกๆแกแบบอ๋อ
เรามากินไทเกอร์
นี่นะคะ สุดท้ายก็มากินอีกร้านหนึ่ง
อร่อยมาก
เพราะว่าขี้เกียจเดิน จบ
อร่อย
นี่นะคะ หน้าที่แบบซิมมี่ทาตาให้ใหม่ บอก
สวยงาม
บอกพี่ซิมว่าเอาแบบธรรมชาติ <laughs>
ไอ้ง่ายวิดีโออีกแล้วอ่ะ เรื่องแสง
ตอนนี้อยู่ในธีมขี่เรืองแสงค่ะ
อุ้ยเนี่ยน้องมาถ่ายรูปถ่ายรูปแถวเนี้ยการทำท่าแบบ
นางฟักทอง
โอ๊ยแดดอะไรอย่างเงี้ยทำท่าแบบ
จะแยกจากกันแล้วนะ ไหนพี่ซิมเราลองแบบว่าเอาหน้ามาแบบคนละครึ่ง
เออจะแยกกับการแล้วอ่ะ ฉันคิดถึงว่าแน่ๆเลยอ่ะเหมือนว่า
วันนี้นะคะ พี่ซิมอ่ะก็จะแบบเปลี่ยนทรงผม เป็นทรงปอยมีปอยก็คือเขาจะดึงผมแบบข้างซ้ายอ่ะเป็นปอยออกมา <laughs> แบบทั้งด้านบนแล้วก็ด้านหลัง ให้มันดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น
เป็นแฟชั่น
แฟชั่น
import มาจาก ที่ไหนดีอ่ะ
ไม่เอาพี่ซิมไม่ต้องพูดแล้ว เราจะบ๊ายบายแล้ว
สวัสดีทุกคนค่ะ ขอปิดคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ